G Z อ่ะ โอ้ย <laughs> เจอเพื่อนเหรอ ขอเฮ้อะ ไป นี่แน่ ไม่ตายด้วย โอเค ตายละ อันนี้มีบันไดอ่ะ ปีนขึ้นมาเจออะไร เจอถ้ำไง โอ้ยอีกแล้ว บางทีมันก็เยอะเกินไปอ่ะ เฮ้ย เฮลครอส ล่ะ คาบุโตะ Clock up ดิ ผมจะไม่ใช้ไอตัวซ่า super F ผมกะจะเก็บนะเนี่ยช่างมันเถอะไม่เป็นไร <laughs> ตอนแรกกะจะไม่ใช้ super offensive นะ เพราะว่ามันอาจจะตายได้เลย แต่ก็ตายเหมือนกัน โอเค ไม่เป็นไร นั่นคืออะไรหลุมศพอ่ะ สองอัน ไพซันบอตเอ้ย ตัวอะไรอ่ะ เมดิไท ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติมันไม่ตายก็อาจจะเก็บนะ <laughs> เก็บหมดอะตอนเนี้ย ตายซะ หรือว่าเราจะย้อนไหมย้อนไปเก็บพวกนกไหม อยากได้นกอะ ผมอยากได้ท่าผมอยากได้ตัวบินก่อนแค่นั้นเอง เพื่อจะได้เรียนรู้ท่า fly ท่าอะไรพวกเนี้ยตอนนั้นมีอะไรไหม โล่งๆใช่ไม่โล่งว่ะเฮ้ยผมขึ้นข้างบนแล้วมันเป็นอะไรปะวะ จะเจอไหมขึ้นข้างบน ก็เดินยากอ๋อโอเค ทางเดิน ทางขึ้นอีกทางหนึ่งใช่ไหมโอเคโอเคเดินยากจัง ข้างบนเจอโปเกมอนน้อยนะแต่มันเดินยาก เห็นปะไม่ค่อยเจอสักพักเจอเรียบร้อยเฮ้ยเนี่ย เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเนี่ยเล่นอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยสีม่วง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คืออะไร เฮ้ย หน้าตาคุ้นนะเราอ่ะ มันเคยเห็น You touch the rock แต่ที่หินพลังจะปรากฏอ๋อฮะตรงเอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ H O O ฮูป้า อันนี้คือฮูป้า แต่ที่หิน หินไหนอะแต่ที่หิน นี่คือฮูป้าฮะฮูป้าคือตัวเนี้ยไอตัวชมพูนะครับผมนะ come back กลับมาใหม่เมื่อที่แข็งแกร่งขึ้นแล้ว ฮะ อะไรคือแต่ที่หินวะ เฮ้ย เจอแล้ว ว้าวดีเจียวดืด fight งำ ไม่ตาย ผมว่าตัวหินผมเยอะแล้วนะ งั้นก็ไม่ต้องเก็บหรอก XP แล้วก็แชร์ XP ไอ้ตรงแชร์ที่มันเยอะนะ 15 เรียบร้อย very good แต่ที่หินเนาะ ตรงไหนอะ Poison Bottle เมื่อกี้ผมเห็นพวกคำหล่นตามทางโอ้ยเจออีกแล้ว ผมหนีได้ไหม แต่อยากได้ XP อะ หนีแล้วกัน หนี เอ้ยมันขึ้นไม่ได้ โอเคฮ่า ฮูป้า แล้วผมต้องไปที่ไหนถึงจะออกจากที่นี่วะ เจอเพื่อนนายอ่ะ วิ่งดิ ขี้เกียจสู้แล้วอ่ะ โถ่เอ้ย เยอะจริง ใช่ไหมโปรแกรมไม่ อ๋อนี่ไงเจอแล้วน้ำทางน้ำ ทางน้ำคืออะไรอ่ะ เฮ้ เฮ้ ลิลิเคน ตัวไรนี่ เฮ้ย อยากได้อ่ะ ธาตุน้ำปะ โอเคโอเคไม่ตายไม่ตาย ธาตุน้ำปะถ้าเกิดธาตุน้ำผมอยากได้แต่มันจะน้ำสักแค่ไหนเชียว โอเคน้ำกับหินถ้าน้ำธาตุหินกับผมไงงั้นก็ ไปเลยโปเกบอล ใช้พร่ำเพรื่อมากเลยบอกเลย you have อ้าวหลุด หลุด เอ๊ะ พยายามจะไม่สู้นะเนี่ย เอ้ยทำไมมี Ultra Ball 2อัน ผมซื้อ Great Ball นี่ทำไม Ultra Ball 2อัน เดี๋ยวทำไม Ultra Ball 2อันวะ ผมซื้อ Great Ball มาไม่ใช่เหรอ อะไรวะ bug หลุดด้วย บ้าปะเนี่ย บ้าปะเนี่ยหลุดด้วยบ้าปะเนี่ย เป็นตัวถ้าเกิดตัวนี้ตายก็ไม่รู้จะคุยกันละ เอื้ออ้าวไม่ตายวะ งั้นผมใช้ Headbutt ตาย <laughs> เฮ้ยขอร้องเถอะโจมตีต่อไปอย่าตายนะ อยากได้จริงๆธาตุน้ำอ่ะ งั้นผมต้องดำน้ำแล้วล่ะดำน้ำแล้วหาโปเกมอนตัวใหม่แต่มันเป็นน้ำกับหินส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะน้ำกับหิน กัด แง่งตาย <laughs> โถ่เอ๋ย กินนิ่มคนเดียวเลย ลงน้ำได้ไหมอ่ะ หาโปเกมอนในน้ำ เจอละ เจอยังอ้าวนึกว่าหยุดเดินนึกว่าเจอแล้ว หลอกฉัน อ่ะเจอละ ขอน้ำนะ ตัวโปรดผมเลยผมชอบตัวนี้ผมชอบ มันเป็นน้ำนี่เนาะเออ เฮ้ย ไม่ ไม่ โอ้ยนึกว่าจะรอดตายแล้วไม่13โอ้ เจอละ โอ้ยอยากได้ลิงเมื่อกี้ โอ้โกดีนไม่เอา อยากได้ตัวเมื่อกี้ ว้าย โอ้โห เสียใจอ่ะเมื่อกี้โอ้ แย่ว่ะ ผมจะอยู่ตรงน้ำเอ้ยตัวดี ผมจะตกสอนด้วย อยากได้ตัวเมื่อกี้อ่ะมาละ มาแล้ว ผมต้องใช้อะไรอ่ะ โปเกมอนเวิร์ปุ๊บไปเลย อย่าหลุดอย่าหลุดขอร้องขอร้อง สมานฉันท์กันสมานฉันท์สมานฉันท์กัน เย้ได้แล้ว เอ้ ได้แล้วผมนะครับแบบไม่ได้สู้เลยนะผมนะ stat เป็นไงบ้าง สุภาพนะฮะ gentle เพศเมียนะตัวเพศเมียด้วยวะ อ๋อฮะมีอะไรมี normal อ๋อมีไม่ใช่ normal มี scratch มี licks แล้วก็มี fury sweep โอเคเลียไม่ได้ใช่ไม่ได้ โอเคผมได้ธาตุน้ำแล้วผมนะฮะดีใจ เสียดายเมื่อกี้เฮ้ยเมื่อกี้มาเร็วเยอะกว่าปะตาย โอ้โห ดูงี้ใช้โปเกมอนจับเลยดีกว่าผมขอหาในน้ำอีกสักตัวนะครับผมนะเผื่อเจอของดีๆ เผื่อเจอโคยคิง อยากได้โคยคิง ตัวนี้หินกันนะครับ ผมเปิดแชร์อยู่ไงเดี๋ยว สู้ไปแล้วกัน ไฟบลิสไปเลย <laughs> จบ เอื้อ ทำไมเลือดลดอ่ะ300กว่า นี่แผ่นพัว ผมเพิ่มเลเวลให้แผ่นพัวนะครับผม ปึ๊บ อันนี้บ่อน้ำตรงนี้อ่ะ เอ๊ะทางเดินมีทางขึ้นตรงนี้ น้ำนี่มีอะไรไหม เดี๋ยวผมต้องไปหาคุณจอยก่อนแล้วกันเนาะ โอ๊ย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 อะไรเนี่ยเอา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  พาราส ปูมีเห็ด ผมไม่ใช้ Ember เปลือง โอเคครับผมได้ละ110 XP อีกตัวหนึ่งได้55ได้อย่างละครึ่งเหรอ ก็คือตัวที่สู้ได้เต็ม100แต่ว่าตัวที่แชร์ได้อย่างละครึ่งเนี่ยโอเคผมตอนนี้ในทีมผมมี4ตัวแล้วแล้วคุณจอยแย่นี่คือตู้แลกเปลี่ยนเหรอโอเค ฮะผมต้องไปที่เมาส์นี้จริงดิมันไม่มีแล้วเหรอไม่มีที่อื่นแล้วเหรอไม่มีที่อื่นแล้วจริงๆไม่มีแล้วต้องเข้าภูเขานี้แล้วฮูป้าทำไงอะ ไอฮูป้านี่ทำไงวะกลับมาเมื่อแข็งแกร่ง ชึบ เจออะ ถ้ำนี้เจอบ่อยเนาะ เฮ้ยตัวนี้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 เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอา ผมเอาตอนนี้ผมเอาผมที่ผมเอาโปเกบอล ไปเลยเอา 1 2เฮ้ยมีโอกาสได้ เอื้อไม่ได้ คิดไปเอง Tackle เอื้อ จิ๊บจิ๊บไม่เป็นไรงั้นเราใช้ แพนพัว12ใช่ไหม แพนพัว10เท่าไหร่11อย่า Tackle อย่าตายโอเค เราใช้ เราเอ้ยไม่เลียไม่เลีย มันซุปเปอร์อ่ะผมกลัวอ่ะลองดิลองเลียลองเลีย Lick นี่ครึ่งหนึ่งลงมาครึ่งหนึ่ง ใช้ได้ยังอ่ะ ไปเลย 1เอื้อหลุดไม่ได้แล้วอ่ะ ผมต้องใช้ Ultra Ball 1เอื้อหลุด อะไรครับเนี่ย หรือผมต้องทำให้ติดสถานะหลับไหลแต่ผมไม่มีไง ผมไม่มีตอนไหนใช้หลับไหลได้เลย ตาย เอาตัวที่ดีขึ้นก่อนหน่อยนึงตัวนี้แล้วกันเอาตัวที่มันตีแล้วไม่ตายเอางี้ดีกว่า <laughs> ตัวไหนตีแล้วมันยังไม่ตายก็งั้นแหละครับผม ผมอยากได้ตัวเนี้ย ทุกคน <laughs> ตายแล้ว โอ้อยากได้อะเมื่อกี้โอ้โห โอกาสมันจะมาแค่บางครั้งอะ เสียดาย ก็มีแต่แค่ฮูป้านี้เปล่าวะ
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.